ช่วงนี้นะครับตัดหญ้ามาเจอกอหญ้าใหญ่นะครับ ช่วงนี้ มาเจอกอหญ้าใหญ่เหนื่อยมากนะครับร้อนร้อนนะครับอากาศฝนตกเมื่อเช้าก็จริงแต่ว่าโอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนมากโอเคครับเรามาเจอของดีครับมาเจอมิ้มเข้าครับมาเจอมิ้มรังเท่าสัก ประมาณกำปั้นกว่าๆนะครับโอ้โหน้ำหวานอร่อยมากครับมิ้มนี่ไม่ต่อยนะครับนะฮะมาดูครับมาดูครับ มาดูครับพี่น้อง พี่น้องครับมาดูครับ หลังมิ้มครับผมไม่รู้ว่ามิ้มต่อยหรือไม่ต่อยนะครับแต่ว่าอยากจะกินน้ำหวานมันนะครับ ดูครับพี่น้อง เกาะที่กิ่งไผ่นะครับ โอ้พี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซบเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บายแล้วล่ะครับ กำลังหิวน้ำเลย นะเดี๋ยวผมจะหาวิธีก่อนนะครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายแล้วครับ บายแล้วครับพี่น้อง กำลังหิวน้ำเลยโอ้โห โอ้ สุดยอดครับพี่น้องดูครับโอ้โห ดูครับพี่น้อง อือหือน้ำหวาน โอ้โห พี่น้องครับสบายเลยครับกำลังหิวน้ำด้วยครับ โอ้มิ้มรังนี้ได้ผลครับ พี่น้องโอ้โห ได้ครับอือหือสุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาก่อนนะครับผมหักก่อน โอ้ย สุดยอดแล้วครับ มิ้มนะครับมิ้มนะครับ อันนี้มิ้ม อย่าลอกเลียนแบบนะครับพี่น้องเด็กๆที่ดูอยู่น้องๆหนูๆนะครับ น้องๆหนูๆที่ดูอยู่นะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับ โอ้โห พี่น้องครับ โอ้โห ดูน้ำหวานครับพี่น้อง สุดยอดครับ อือหือ ดูนะครับพี่น้อง อือหือโดดติ่งๆเลยครับพี่น้อง อือหือ สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด อืมโอเคครับโอเคครับสุดยอดเลยครับอือหือดูครับ ดูครับ โอ้โห หยดดูครับดู อืมสุดยอดมากครับ โอ้โอเคครับเดี๋ยว กินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตัดหญ้าต่อครับผม